สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็พบกับครูน๊อตสอนคณิตอีกแล้วนะคะ กลับมาเจอกันในบทที่ 3 ค่ะ เรื่องของการนำเสนอข้อมูล ในป.5 นั้น เรามีวิธีการนำเสนอข้อมูลได้กี่รูปแบบ ไปเจอกันเลยค่ะ เอาละค่ะนักเรียน เรามาดูกันเลยค่ะ ว่าในระดับชั้นป.5 นั้น เรื่องของการนำเสนอข้อมูล มีหัวข้ออะไรที่เราต้องเรียนรู้กันบ้างนะคะ หัวข้อแรกค่ะ ที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะ ก็จะเป็นการอ่านแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบค่ะ เมื่อให้แผนภูมิแท่งมา นักเรียนจะต้องอ่านข้อมูลจากแผนภูมิแท่งได้นะคะ ต่อไปค่ะ นอกจากนั้นเมื่อให้ข้อมูลมา นักเรียนจะต้องสามารถนำเสนอโดยการเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบเป็นค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องนำเสนอเป็นนะคะก็คือกราฟเส้นค่ะ ในป.5 เราจะรู้จักกราฟเส้นด้วยนะคะ ซึ่งหัวข้อที่นักเรียนจะต้องทำได้ในเรื่องของกราฟเส้นก็คือ เมื่อกำหนดกราฟเส้นมาให้ นักเรียนจะต้องอ่านข้อมูลจากกราฟเส้นได้ค่ะ และจะต้องแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้กราฟเส้นได้นะคะ เอาละค่ะ แต่วันนี้เราจะอยู่ที่เรื่องของการอ่านแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบกันก่อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ว่าเรามีวิธีการอ่านแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบอย่างไรบ้างนะคะ การอ่านแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะคะ คุณครูขอทบทวนก่อนนะคะนักเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ นักเรียนก็ได้รู้จักแผนภูมิแท่งแล้วนะคะ ซึ่งแผนภูมิแท่งนั้นจะมีส่วนประกอบหลักๆ ที่ทำให้เราสามารถทราบข้อมูลได้นะคะ ส่วนแรกค่ะ ด้านบนสุดเลยค่ะ ที่คุณครูยกตัวอย่างขึ้นมาเห็นไหมคะ ด้านบนสุดเราเรียกว่าชื่อแผนภูมิค่ะ ซึ่งชื่อแผนภูมินี้ก็จะทำให้เราทราบค่ะว่าแผนภูมิแท่งที่เขากำลังนำเสนอเนี่ยกำลังนำเสนอข้อมูลอะไรค่ะ เช่นแผนภูมิข้อนี้มีชื่อแผนภูมิว่าจำนวนนักเรียนที่เข้าใช้ห้องสมุดใน 1 สัปดาห์ ก็จะทำให้เราทราบว่าใน 1 สัปดาห์เนี่ยแต่ละวันมีนักเรียนเข้าใช้ห้องสมุดจำนวนเท่าไหร่นะคะ โดยแผนภูมิจะแสดงข้อมูลด้วยแกน 2 แกนนะคะ ก็คือแกนแนวตั้งที่คุณครูชี้อยู่นะคะ แล้วก็แกนแนวนอนนะคะ ซึ่งแกนแนวตั้งจะเป็นแกนที่แสดงปริมาณและจำนวนซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ โดยนิยมนะคะส่วนมากโดยส่วนใหญ่ที่นิยมกัน นิยมให้แกนแนวตั้งเป็นแกนที่แสดงปริมาณ แสดงจำนวนนะคะ ต่อไปค่ะ แกนแนวนอน โดยส่วนใหญ่แล้วเรานิยมให้แกนแนวนอนเนี่ยเป็นแกนที่แสดงข้อมูลอื่นๆที่ไม่ใช่ปริมาณ ไม่ใช่จำนวนนะคะ เช่นในแผนภูมิแท่งข้อนี้ในแกนแนวนอนเราก็จะแสดงจำนวนวันนะคะ ซึ่งใน 1 สัปดาห์ที่โรงเรียนเปิดก็จะมีทั้งหมด 5 วัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เอาละค่ะ แล้วมีอะไรอีกบ้างที่เป็นส่วนประกอบ ก็ตัวแท่งของแผนภูมิค่ะนักเรียน เห็นไหมคะ แท่งสีเขียวตัวนี้เราเรียกว่าตัวแผนภูมิ ซึ่งตัวแผนภูมินี้จะมีความสูงต่ำต่างกันค่ะ ขึ้นกับปริมาณในแต่ละข้อมูลค่ะ เช่นในวันจันทร์มีความสูงเท่าไหร่ก็จะบอกปริมาณในวันนั้นๆนะคะ ดูปริมาณได้จากแกนแนวตั้งค่ะ เนี่ยค่ะ วิธีการอ่านข้อมูลในป.4 ที่เราเจอมานะคะ จะเป็นแผนภูมิแท่งที่เราเจอตามปกติ แต่ที่เราจะเจอเพิ่มขึ้นในป.5 ค่ะ ให้นักเรียนดูที่แกนแนวตั้งนะคะ ก็จะเห็นว่าในแกนแนวตั้งเนี่ย เดี๋ยวคุณครูกลับวิดีโอนิดนึง ในแกนแนวตั้งเนี่ย ตรงนี้นักเรียนอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ เนื่องจากว่าคุณครูทำสไลด์ จะต้องให้ครอบคลุมแผนภูมิแท่งทั้งหมด ใน1สไลด์ คราวนี้มันก็จะเล็กหน่อย ก็จะเห็นไม่ชัดนะคะ ตรงนี้ค่ะนักเรียนจะมีเส้นหยักอยู่ เราจะเรียกว่าแผนภูมิ แท่งย่นระยะ ซึ่งวิธีการย่นระยะเราก็จะใช้เส้นหยักนิดนึงตรงนี้ ทำไมเราถึงย่นระยะนะคะ เนื่องจากว่า เริ่มต้นด้านล่างสุดของแกนแนวตั้งเนี่ยจะเริ่มต้นที่0แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แต่เนื่องจากว่าข้อมูลของเราในช่วง 0 ถึง 200 เนี่ยมีนักเรียนที่เข้าใช้ห้องสมุดในแต่ละวันมากกว่า 200 ทั้งนั้นเลย เราก็เลยไม่จำเป็นจะต้องแสดงตัวเลขในบริเวณนี้ก็ได้ เราเลยใช้วิธีการเขียนเส้นหยักเพื่อเป็นการย่นระยะปริมาณในแกนแนวตั้ง เพื่อไม่ให้สูงจนเกินไป จะทำให้ไม่สะดวกในการใช้พื้นที่นะคะ นี่ที่เราจะต้องรู้ข้อมูลด้วย แต่ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของการอ่านความสูงของแท่งนะคะ เราก็ยังอ่านได้สะดวกเหมือนเดิมค่ะ เอาละค่ะ ไปดูตัวอย่างถัดไปเลยนะคะ ตัวอย่างถัดไปเป็นแผนภูมิแท่งแสดงนักเรียนชายและนักเรียนหญิงชั้นป.5 ที่สมัครเล่นกีฬาอยู่ 5 ประเภทนะคะ ซึ่งในแกนแนวตั้งก็จะแสดงจำนวนนักเรียนเห็นไหมคะ ในแกนแนวตั้ง นักเรียนอาจจะมองไม่เห็นตัวเลขเล็กไปนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายนะคะ ในแกนแนวตั้งจะแสดงจำนวนนักเรียนเห็นไหมคะ นิยมใช้แกนแนวตั้งแสดงปริมาณ และในแกนแนวนอนแสดงประเภทของกีฬา ซึ่งในที่นี้มี 5 ประเภท ประเภทที่ 1 ก็คือปิงปอง ประเภทที่ 2 กีฬาว่ายน้ำ ประเภทที่ 3 กีฬาเทนนิส ประเภทที่ 4 กีฬาแบดมินตัน และประเภทที่ 5 ก็คือวอลเลย์บอล แต่ข้อนี้เป็นแผนภูมิแท่งที่ต่างจากข้อที่ 1 เห็นไหมคะ ในป.4 เราจะเจอแผนภูมิแท่งแต่ละข้อมูลเนี่ยแค่แท่งเดียว แต่ในป.5 นี้เราจะเจอแผนภูมิแท่งที่มี 2 แท่งในแต่ละวันแล้ว ในแต่ละประเภทแล้วเห็นไหมคะ กีฬาปิงปองก็จะมีทั้ง2แท่ง แท่งสีฟ้าและสีเทา ซึ่งทำไมต้องมี2แท่ง เนื่องจากว่าเรามีการแยกประเภท ข้อมูลออกเป็นนักเรียนหญิงและนักเรียนชายค่ะ โดยแท่งสีฟ้าเราจะแทนนักเรียนหญิง แท่งสีเทาจะแทนนักเรียนชาย เพราะฉะนั้นในกีฬาละประเภทเราก็จะเห็นทั้ง2แท่งเลยนะคะ คือแท่งสีฟ้าและแท่งสีเทานะคะ เอาละค่ะ ลองมาดูค่ะ ว่าเวลาเราเจอแผนภูมิแท่งนี้เนี่ย เราจะทราบข้อมูลอะไรได้บ้างจากแผนภูมิแท่งนะคะ มีข้อมูลที่เราทราบเยอะแยะเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ข้อแรกที่เราทราบจากแผนภูมิแท่งนี้ก็คือ นักเรียนหญิงสมัครเล่นปิงปองมากกว่านักเรียนชายอยู่ถึง 10 คน ดูจากตรงไหน ก็ดูจาก ในแกนแนวนอน กีฬาประเภทปิงปอง ก็จะเห็นว่าแท่งสีฟ้านักเรียนหญิงเนี่ยที่สมัครก็จะมีค่ามากกว่านักเรียนชายในแท่งสีเทาอยู่ 10 คนเห็นไหมคะ เราก็นำค่าของแต่ละแท่งเนี่ยมาลบกันได้เลยนะคะ ก็จะทราบว่ามีนักเรียนหญิงเนี่ยสูงกว่านักเรียนชายอยู่ถึง 10 คนนะคะ นักเรียนหญิงสมัครปิงปอง 25 คน นักเรียนชายสมัครปิงปองเนี่ย15 คน เพราะนั้นก็จะเห็นว่านักเรียนหญิงมากกว่าอยู่ 10 คนนะคะ เอาละค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะที่สามารถรู้ได้อีกก็คือ นักเรียนสมัครเล่นวอลเลย์บอลมากที่สุดค่ะ สมัครถึง 50 คน ก็ดูในส่วนของวอลเลย์บอลเห็นไหมคะ ประเภทสุดท้ายตรงนี้ค่ะ เราใช้ความรู้สึกเชิงจำนวนนะคะ ก็จะเห็นชัดเจนว่าทั้งแท่งสีฟ้าที่เป็นนักเรียนหญิง และแท่งสีเทาที่เป็นนักเรียนชายเนี่ยค่อนข้างสูงกว่ากีฬาประเภทอื่นนะคะ เพราะนั้นเราทดลองบวกประเภทอื่นดูก็ได้ จะเห็นว่านักเรียนสมัครวอลเลย์บอลเนี่ยมากที่สุด เพราะนักเรียนหญิงสมัคร 26 คน นักเรียนชายสมัคร 24 คน รวมกันแล้วได้เท่ากับ 50 นี่ข้อมูลที่เราอ่านได้จากกราฟนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้อที่ 3 อีกค่ะ มีนักเรียนชายและนักเรียนหญิงจำนวนเท่าๆกันค่ะ ที่สมัครเล่นว่ายน้ำไปดูว่ายน้ำค่ะ เนี่ยค่ะ ข้อมูลของว่ายน้ำก็จะเห็นว่าแท่งสีฟ้าสูงเท่ากันเลยกับแท่งสีเทา จึงทำให้เราสรุปได้ว่าในการสมัครเล่นกีฬาว่ายน้ำเนี่ยนักเรียนหญิงสมัครเท่ากันเลยค่ะกับนักเรียนชายนะคะ อันนี้ตัวอย่างข้อที่ 3ต่อไปค่ะ ข้อมูลที่อ่านได้อีกจากแผนภูมิแท่งนี้ข้อที่ 4 ค่ะ นักเรียนชายสมัครเล่นแบดมินตันมากกว่านักเรียนหญิงอยู่ 2 คน แบดมินตันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ค่ะ ประเภทที่ 4 ตรงนี้นะคะ นักเรียนชายแท่งสีเทาสูงกว่าเห็นไหมคะ สมัครอยู่ 24 คน และนักเรียนหญิงคือแท่งสีฟ้า สมัครเล่นแบดมินตัน 22 คน ก็จะเห็นว่าเมื่อนำข้อมูลมาลบกันก็จะเห็นว่านักเรียนชายเนี่ยมากกว่าอยู่ 2 คนนะคะ อันนี้คือข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ นักเรียนสมัครเล่นเทนนิสน้อยที่สุด และสมัครทั้งหมด 30 คน เทนนิสอยู่ตรงไหน อยู่ตรงกลางเนี่ยค่ะ ประเภทตรงกลาง เทนนิสค่ะ ก็อย่างเดิมค่ะ ถ้าเราใช้ความรู้สึกเชิงจำนวนจะเห็นว่าแท่งของนักเรียนหญิง และแท่งของนักเรียนชายเนี่ย โดยภาพรวมแล้วต่ำกว่ากีฬาประเภทอื่นๆทั้งนั้นเลยนะคะ หรือถ้าไม่มั่นใจนักเรียนอาจจะทดลองบวกทุกๆประเภทก็ได้ ก็จะเห็นว่านักเรียนสมัครเทนนิสเนี่ยน้อยที่สุดเลยค่ะ ซึ่งนักเรียนหญิงสมัครอยู่ 16 คน นักเรียนชายสมัครอยู่ 14 คน รวมกันแล้วก็ได้เท่ากับ 30 คนค่ะ ซึ่งน้อยกว่าประเภทอื่นๆนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เรารู้จากข้อมูลของแผนภูมิแท่งนะคะ ข้อมูลแผนภูมิแท่งก็จะเห็นว่าจริงๆอ่านข้อมูลได้อีกเยอะกว่านี้ครูยกตัวอย่างมาแค่ 5 ข้อมูลที่อ่านจากแผนภูมิแท่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการนำเสนอแผนภูมิแท่งก็จะละเอียดสามารถบ่งบอกอะไรได้เยอะเลยนะคะ เอาละค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาสรุปกันนิดนึงนะคะ การอ่านแผนภูมิแท่งนะคะ การอ่านแผนภูมิแท่งนะคะ เวลาอ่านเนี่ยเราจะต้องอ่านโดยการหารายละเอียดของข้อมูลค่ะ จากแผนภูมิแท่งที่นำเสนอตั้งแต่ 2 ชุดขึ้นไป โดยข้อมูลแต่ละชุดเนี่ยก็จะแสดงในรูปของแท่งสี่เหลี่ยมนะคะ ความกว้างของแท่งจะเท่ากัน แต่ความสูงจะสูงต่ำหรือ ใครต่ำใครสูงเนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณของแต่ละข้อมูลนั้นๆนะคะ และถ้าเป็นแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบเนี่ยก็จะใช้สีหรือสัญลักษณ์ที่แตกต่างกัน บางครั้งอาจจะใช้สี บางครั้งอาจจะใช้สัญลักษณ์ เช่น แท่งทึบหรือแท่งโปร่งอย่างนี้นะคะ แตกต่างกันไปนะคะ เอาละค่ะ ลองไปดูนะคะตัวอย่าง แล้วก็ตอบคำถามไปพร้อมกับคุณครูนะคะ กำหนดแผนภูมิแท่งค่ะ ซึ่งแผนภูมิแท่งนี้แสดงจำนวนสัตว์ในฟาร์มเจริญรุ่งค่ะ มาดูเลยค่ะ มีลักษณะอย่างนี้ค่ะ พอเราเห็นแผนภูมิปุ๊บ เราก็จะต้องสังเกตแล้วล่ะค่ะว่าแผนภูมิบอกอะไรเรามาบ้างนะคะ พอเราสังเกตเรียบร้อยแล้ว เรามาดูค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ตัวหนังสือด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นชื่อแผนภูมิค่ะ ชื่อแผนภูมิมีประโยชน์มากค่ะ เพราะจะบอกให้เรารู้ว่าแผนภูมินั้นกำลังนำเสนอข้อมูลอะไรนะคะกำลังนำเสนอข้อมูลอะไร เอาละค่ะ มาดูค่ะ อย่างเช่น แผนภูมิในข้อนี้กำลังนำเสนอจำนวนสัตว์ในฟาร์มเจริญรุ่งนะคะ เวลาเราเห็นแผนภูมิก็ต้องสังเกตค่ะ อย่างที่คุณครูบอกว่าในแกนแนวตั้งนิยมบอกปริมาณค่ะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้ในแกนแนวตั้งเป็นแกนที่บอกจำนวนสัตว์ค่ะ และแกนแนวนอนเป็นแกนที่บอกชนิดของสัตว์ค่ะ ก็จะเห็นว่าจากแผนภูมิที่ให้มาบอกชนิดของสัตว์มา 5 ชนิดค่ะ มีอะไรบ้าง ก็อย่างเช่น มีม้า มีงัว มีหมู มีไก่ มีเป็ดนะคะ แต่ละชนิดมีปริมาณเท่าไหร่ ก็ดูได้จากความสูงของแท่ง ตรงกับปริมาณในแกนแนวตั้งเท่าไหร่ ก็จะเป็นการบอกปริมาณของสัตว์นั้นๆนะคะ ไปดูคำถามข้อที่ 1 เลยค่ะ ข้อที่ 1 ถามว่าฟาร์มเจริญรุ่งมีสัตว์ชนิดใดมากที่สุด และมีจำนวนกี่ตัว โอ้โห ไม่ยากเลยนะคะ สัตว์ชนิดใดมีจำนวนมากที่สุด ก็ดูจากแท่งที่สูงที่สุดค่ะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยค่ะ แท่งที่สูงที่สุดก็คือไก่ แต่โจทย์ยังถามเพิ่มอีกค่ะ ว่ามีกี่ตัว ไก่มีกี่ตัว นักเรียนก็อาจจะใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะคะ เวลาเราทำแบบฝึกหัด ใช้ไม้บรรทัดตั้งในแนวนอนให้ตรง แล้วดูว่าตรงกับตัวเลขในแกนแนวตั้งคือเลขอะไร ในที่นี้ก็คือตรงกับ 160 ก็แสดงว่าในฟาร์มเจริญรุ่งมีไก่มากที่สุดคือ 160 ตัวค่ะ เอาละค่ะ ไปดูตัวอย่างข้อที่ 2 ค่ะ คำถามข้อที่ 2 ฟาร์มเจริญรุ่งมีวัวมากกว่าเป็ดอยู่กี่ตัว เอาละค่ะ มาดูวัวก่อนค่ะ นี่ค่ะวัวแท่งที่2ค่ะ วัวมีความสูงอย่างที่บอกนะคะ อาจจะใช้ไม้บรรทัดเทียบ จะได้รู้ว่าตรงกับเลขอะไร วัวมีจำนวน 140 ตัวค่ะ ส่วนเป็ดค่ะ มีจำนวนเท่ากับ 125 ตัว เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า ในฟาร์มเจริญรุ่งมีวัว 140 ลบกับเป็ด 125 ก็จะเห็นว่าวัวมากกว่าเป็ดอยู่ 15 ตัวค่ะ ไปดูคำถามข้อที่ 3 ค่ะ คำถามข้อที่ 3 ถามว่าฟาร์มเจริญรุ่งมีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัว เอาละค่ะ ไม่ยากเกินไปคำถามนี้ ถามว่ามีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัว เราก็ต้องนำปริมาณของสัตว์แต่ละชนิดมาบวกกันถูกไหมคะ เพราะนั้นนักเรียนอาจจะต้องเพิ่มความพยายามนิดนึงในการอ่านความสูงของแท่งแผนภูมินะคะ ว่ามีกี่ตัว ยกตัวอย่างเช่นข้อนี้ ม้ามีความสูงตรงกับ 110 ตัวค่ะ วัวมีความสูงตรงกับ 140 ตัวค่ะ หมูมีความสูงตรงกับ 130 ตัว ไก่มีความสูงตรงกับ 160 ตัว และเป็ดมีความสูงตรงกับ 125 ตัว เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องนำจำนวนสัตว์ทั้ง 5 ชนิดมาบวกกันค่ะ ก็คือ 110 บวก 140 130 บวก 160 บวก 125 แสดงว่าฟาร์มเจริญรุ่งมีสัตว์รวมทั้งหมด 665 ตัวนะคะ อันนี้คือคำถามที่ถามจากแผนภูมิแท่งที่กำหนดมาให้ เอาละค่ะ ลองไปดูข้อถัดไปดีกว่าค่ะ ข้อถัดไปเป็นแผนภูมิแท่งที่แสดงเรื่องอะไรดูที่ชื่อของแผนภูมิค่ะ ไปดูเลย แผนภูมิแท่งนี้แสดงจำนวนนักเรียนโรงเรียน ABC ประจำปีการศึกษา 2559 ถึง 2562 ก็มีทั้งหมด 4 ปีการศึกษานะคะ จะเห็นชัดเจนว่าในข้อนี้แต่ละปีการศึกษาในแกนแนวนอนบ่งบอกข้อมูลด้านปีการศึกษา เพราะนั้นเขาแสดงข้อมูลตั้งแต่ปีการศึกษา 2559 2560 2561 และ 2562 ในแต่ละปีมีแท่งของแผนภูมิถึง 2 แท่ง ทำไมเป็นแบบนั้น เนื่องจากว่าเขาแยกออกเป็นเพศชายและเพศหญิงค่ะ ไปดูจากตรงไหน ดูจากสัญลักษณ์ที่กำหนดเอาไว้ด้านข้างแผนภูมิเลยค่ะ สีเขียวแทนนักเรียนชาย สีส้มแทนนักเรียนหญิง เพราะฉะนั้นเวลาอ่านแผนภูมิแท่งก็ต้องสังเกตสัญลักษณ์ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ลองไปดูคำถามข้อที่ 1 เลย คำถามข้อที่ 1 ถามว่าในปีการศึกษา 2560 มีนักเรียนชายและนักเรียนหญิงกี่คน ปีการศึกษา 2560 คือ แผนภูมิแท่งในส่วนที่ 2 เห็นไหมคะ ในแท่งที่ 2 นักเรียนชายคือแท่งสีเขียว แผนภูมิแท่งในข้อนี้บอกตัวเลขมาแล้วที่ปลายแท่งนะคะ หรือถ้าไม่บอกเราก็อ่านได้ ก็อาจจะใช้ไม้บรรทัดเทียบแนวนอนนะคะ ว่าตรงกับปริมาณใดในแนวตั้ง บางครั้งอย่างเช่นข้อนี้ในแผนภูมิก็จะมีเส้นแสดงแนวนอนมา อาจจะไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดก็ดูสะดวกได้เหมือนกันนะคะ เช่นข้อนี้ปีการศึกษา 2560 แท่งสีเขียวแสดงนักเรียนชาย 900 คนค่ะ และแท่งสีส้มแสดงนักเรียนหญิง 950 คนค่ะ ก็เป็นคำตอบของข้อนี้แล้วค่ะว่าปีการศึกษา 2560 มีนักเรียนชาย 900 คน และมีนักเรียนหญิง 950 คนค่ะ ไม่ยากเกินไปเห็นไหมคะ วิธีอ่านข้อมูลจากแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะคะ อาจจะต้องสังเกตนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ ไปดูคำถามข้อที่ 2 ค่ะ คำถามข้อที่ 2 คือ ถามว่าปีการศึกษาใดมีนักเรียนชายน้อยที่สุด และมีนักเรียน จำนวนกี่คน ปีการศึกษาใดมีนักเรียนชายน้อยที่สุด และมีจำนวนกี่คน ก็ให้นักเรียนดูได้จากที่แผนภูมินะคะนักเรียนลองสังเกตดูค่ะ ใช้ความรู้สึกเชิงจำนวนค่ะ นักเรียนชายเนี่ยคือแท่งสีเขียว ก็ลองสังเกตดูค่ะ ใน 4 ปีการศึกษา แท่งสีเขียวที่ต่ำที่สุดก็คือในปีการศึกษา 2562 เห็นไหมคะ และเขาถามด้วยว่ามีกี่คน ก็คือมีเท่ากับ 800 คน ก็เป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ ไม่ยากเกินไป ต่อปีการศึกษา 2562 นะคะ มีจำนวนนักเรียนชาย 800 คนค่ะ เอาละค่ะ ไปดูคำถามข้อที่ 3 ค่ะ ปีการศึกษาใดมีนักเรียนหญิงมากที่สุด และมีจำนวนกี่คน เอาละค่ะ ใช้ความรู้สึกเชิงจำนวนอีกแล้ว นักเรียนหญิงคือแท่งสีส้ม เขาถามมากที่สุด ก็ต้องสังเกตว่าแท่งสีส้มในปีการศึกษาใดสูงที่สุดก็จะเห็นว่าปีการศึกษา 2560 เห็นไหมคะ แท่งสีส้มสูงที่สุดเลย และมีค่าจำนวนนักเรียนหญิงตรงกับข้อมูลในแนวตั้งคือ 950 คน เพราะฉะนั้นก็เป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ คือปีการศึกษา 2560 มีจำนวนนักเรียนหญิงมากที่สุดเลยค่ะ คือ 950 คนนะคะ เอาละค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย สังเกตดีๆนะคะ ดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างค่ะ ดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ ข้อนี้ค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลย เป็นแผนภูมิแท่งนะคะ เวลาเราสังเกตอย่าเพิ่งไปดูแท่งแผนภูมิก่อน อ่านชื่อของแผนภูมิก่อนนะคะ ข้อนี้เป็นแผนภูมิแท่งที่แสดงปริมาณอาหารทะเล ของร้านอาหารแห่งหนึ่ง ที่เปิดขายในวันที่ 1 ถึง 4 ธันวาคม เพราะฉะนั้นมาดูในส่วนของแผนภูมิก็จะเห็นว่า แนวนอนแสดงข้อมูลของวันที่ขาย ซึ่งก็มี 4 วันได้แก่วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 และวันที่ 4 ส่วนในแกนแนวตั้งก็แสดงปริมาณของสินค้าที่ขายได้บอกมาในลักษณะของหน่วยกิโลกรัม คือน้ำหนัก แสดงปริมาณน้ำหนักที่ขายได้นะคะ ซึ่งในแต่ละวันเขาขายอาหารทะเลอยู่ 3 ชนิดค่ะ แท่งสีน้ำเงินก็คือกุ้งแชบ๊วย แท่งสีส้มคือปลากระพง และแท่งสีเทาคือหอยแครงค่ะ เพราะนั้นในแต่ละวันก็เลยปรากฏแผนภูมิแท่งอยู่ 3 แท่ง มีสีที่แตกต่างกันตามชนิดนะคะ ไปดูคำถามข้อที่ 1 เลยค่ะ คำถามข้อที่ 1 ถามว่า วันใดที่ขายกุ้งแชบ๊วยได้มากที่สุด และขายได้กี่กิโลกรัม ใช้ความรู้สึกเชิงจำนวนอีกแล้วค่ะ กุ้งแชบ๊วยคือแท่งสีน้ำเงิน วันใดขายได้มากที่สุดก็ต้องสังเกตแท่งที่สูงที่สุดค่ะ จะเห็นว่าเป็นวันที่ 2 เห็นไหมคะ สูงที่สุดเลย เพราะนั้นแท่งนี้ก็จะชัดเจนค่ะ ว่าเขาขายกุ้งแชบ๊วยได้มากที่สุดในวันที่ 2 ค่ะคำตอบเราเลยตอบวันที่ 2 ค่ะ และเมื่อเทียบกับแกนแนวตั้งจะเห็นว่าตรงกับปริมาณน้ำหนักก็คือ 90 กิโลกรัมค่ะ จึงเป็นคำตอบของข้อนี้คือ กุ้งแชบ๊วยขายได้มากที่สุดคือในวันที่ 2 ขายได้อยู่ 90 กิโลกรัมค่ะ ไปดูคำถามข้อที่ 2 เลยค่ะ คำถามข้อที่ 2 ถามว่า วันใดที่ขายปลากระพงได้น้อยที่สุด และขายได้กี่กิโลกรัม ใช้ความรู้สึกเชิงจำนวนอีกแล้วนะคะ ปลากระพงคือแท่งสีส้มค่ะ นักเรียนก็ต้องสังเกตว่าแท่งสีส้มในวันไหนคือต่ำที่สุด เพราะนั้นก็แสดงว่าขายได้น้อยที่สุดจะเห็นว่าเป็นวันที่ 1 เห็นไหมคะ แท่งสีส้มเนี่ยต่ำที่สุดต่ำกว่าวันอื่นๆเลยค่ะ เพราะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ เราขายปลากระพงได้น้อยที่สุดในวันที่ 1 ค่ะ ซึ่งเมื่อใช้ไม้บรรทัดนะคะ เทียบกับแกนแนวตั้งก็จะเห็นว่าตรงกับปริมาณคือ 30 กิโลกรัม เพราะนั้นในวันที่ 1 ขายปลากระพงได้น้อยสุดคือ 30 กิโลกรัมค่ะ ไปดูคำถามข้อที่ 3 ค่ะ วันใดที่ ขายอาหารทะเลได้มากที่สุด และขายได้ทั้งหมดกี่กิโลกรัม ข้อนี้ใช้ความรู้สึกเชิงจำนวนก็ได้ หรือนักเรียนจะบวกจำนวนอาหารทะเลในแต่ละวันก็ได้นะคะ คือเอาทั้ง 3 ชนิดมาบวกกันนะคะ และเราก็จะเห็นว่าในวันที่ 4 เนี่ยค่ะ สามารถขายอาหารทะเลได้มากที่สุดเลยค่ะ คือขายได้ถึง 240 กิโลกรัมนะคะ ก็คือนำน้ำหนักของกุ้งแชบ๊วย บวกกับน้ำหนักของปลากระพงที่ขายได้ แล้วก็บวกกับน้ำหนักหอยแครงนะคะ ซึ่งเมื่อเทียบกับวันอื่นๆแล้ว ถ้าเราทดลองทดดูเนี่ย ก็จะเห็นว่าวันที่ 4 ขายได้มากที่สุดคือ 240 กิโลกรัมนะคะ คำถามข้อที่ 4 ค่ะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 4 ขายอาหารทะเลได้ทั้งหมดกี่กิโลกรัม เอาละค่ะ ข้อนี้ไม่ยากค่ะ ก็คือต้องรวมกันทั้งหมด เพียงแต่นักเรียนต้องอดทนทดหน่อยนะคะ ต้องคำนวณค่ะ ทั้งหมดเลย ว่าวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 เนี่ย ขายได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ก็รวมกันทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้นะคะ ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้ เอาละค่ะ ข้อที่ 5 เขาบอกว่าให้เรียงปริมาณอาหารทะเลที่ขายได้ในแต่ละวันจากน้อยไปหามาก ก็เกิดจากการที่ข้อที่ 4 เนี่ยเรารวมของแต่ละวันไว้แล้วใช่ไหมคะ ข้อที่ 5 เมื่อนำมาเรียงปริมาณจากน้อยไปหามากในแต่ละวันก็จะเรียงได้ค่ะ สรุปได้ข้อมูลดังนี้ค่ะ ก็คือวันที่ 4 ค่ะ ขายอาหารทะเลได้มากที่สุด รวมทั้ง 3 ชนิดแล้วก็จะได้เท่ากับ 240 กรัมค่ะ ถัดมาก็จะเป็นวันที่ 2 ค่ะ เมื่อรวมทั้ง 3 ชนิดแล้วก็จะรวมได้ 200 กิโลกรัม ถัดมาเป็นวันที่ 3 ค่ะ รวม 3 ชนิดแล้วขายได้ 190 กิโลกรัม และสุดท้ายคือวันที่ 1 ค่ะขายได้น้อยที่สุดค่ะ ก็คือ 140 กิโลกรัมนะคะ ก็เป็นคำตอบของข้อนี้นะคะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เวลาอ่านแผนภูมิแท่งนะคะ ก็จะดูข้อมูลได้ตรงๆเลยนะคะ ไม่ซับซ้อนอะไรมาก หรือถ้ามีคำถามที่ซับซ้อนเช่น ถามว่าขายได้มากที่สุดเท่าไหร่ มากกว่าเท่าไหร่ หรือน้อยกว่าเท่าไหร่ ก็จะใช้ การดำเนินการทางคณิตศาสตร์ แค่เรื่องของการบวกการลบแค่นั้นเองนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้ทดลองตอบคำถามไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอมอบหมายนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดค่ะ ในหนังสือแบบฝึกหัด ครูขอระบุเป็นหน้านะคะ ก็คือให้นักเรียนทำหน้าที่ 97 98 99 และ 100 ค่ะ เป็นการอ่านข้อมูลแผนภูมิแท่งค่ะ แล้วก็ตอบค่ะ ไม่ยากเลยนักเรียนทดลองดูนะคะ เมื่อนักเรียนอ่านเรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้นักเรียนเข้าไปตอบคำถามในลิงก์ที่คุณครูให้ไว้ด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอ ความรู้เรื่องของการนำเสนอข้อมูลแผนภูมิแท่งไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ